คืนนี้ที่ Tottenham ฮอตสเปอร์สเตเดียมเกมนี้ไม่มีคำว่าง่าย สเปอร์ไก่เดือยทองหวังใช้เสียงเชียร์ในบ้านกดดันคู่แข่ง เดินหน้าคว้าโอกาสสำคัญในการลุ้นถ้วยรางวัล เป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน แต่แอสตันวิลล่าสิงห์ผยองก็มาแบบมั่นใจ เกมรุกสุดอันตราย พร้อมสวนกลับทุกจังหวะคำถามคือไก่จะจิกจนอยู่ หรือสิงห์ผยองจะคำรามใส่เจ้าถิ่น เกมนี้ตัดสินกันที่เทคนิค ความเร็วและความนิ่ง ใครพลาดก่อนมีสิทธิ์แพ้ทันทีคำตอบอยู่ในคลิปวิเคราะห์นี้แล้ว ส่วนอีก 3 คู่เด็ดจาก FA ครับคัดมาครับ เอเวอร์ตันเจอกับซันเดอร์แลนด์ นิวคาสเซิลอัดบอร์นมัธและชาร์ตันปะทะเชลซี ส่วนเมื่อคืนชนะ 1 ตาย 2 ตัวเต็งของเราดอร์ทมุนด์บุกเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 3-3 ให้ต่อไปครึ่งลูก ตาย คู่แรกคู่เด็ดสำหรับการเปิดหัวฟุตบอล FA ครับที่คัดมาครับเที่ยงคืน 45 นาทีคู่นี้ซีดเลย การเจอกันของทีมจากพรีเมียร์ลีกสเปอร์เจอกับวิลล่าฝั่งของเจ้าบ้านครับสเปอร์ซึ่งปัจจุบันอันดับที่ 14 ในตารางพรีเมียร์ลีก 21 นัดชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 8 ยิงได้ 30 เสีย 27 เก็บได้ 27 แต้ม สเปอร์ช่วงนี้ไม่เก่งและยังแกว่งนะครับเพราะล่าสุดพวกเขาพลาดท่าอีกแล้ว โดยบุกไปแพ้บอร์นมัธในเกมลีกเมื่อกลางสัปดาห์ครับแพ้ไป 3-2 นั่นทำให้ฟอร์มหลังของพวกเขาอย่างแย่ครับ 6 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 และไม่ชนะใน 3 เกมหลังสุด เสมอเสมอแพ้ ความหวังในการลุ้นท็อป 4 พื้นที่แชมเปี้ยนลีกไกลออกไปทุกที อย่าว่าแต่ท็อป 4 ครับท็อป 5 พื้นที่บอลยุโรปก็ห่างไปแล้วถึง 6 แต้ม เกมนี้มาคั่นเวลากันในถ้วย FA ครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางลัดที่จะทำให้พวกเขาไปเล่นบอลยุโรปในซีซั่นหน้า แต่ว่าที่มาเยือนในคืนนี้ครับคือสิงห์ผยองอันดับที่ 3 ในลีกที่ฟอร์มแรงสุดๆ สเปอร์จะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสะกดคำว่าชนะให้ได้อีกครั้ง และเรียกความมั่นใจกลับคืนมา ความพร้อมของทีมตามรายงานที่ไปรับใช้ชาติศึกแอฟริกันเนชั่นคัพมี 2 คนได้แก่อิฟบิซูมาและปาเป้มาตาซา ส่วนที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีเดยันคูลูเซฟกี้ เจมส์เมดิสัน โมเมดคูดุส โดมินิกโซลันเก้ ผู้เล่นที่น่าจับตา เจ้าปาฮินยากองกลางที่ยืมมาจากบาเยิร์นครับ ผลงานส่วนตัวดีได้คะแนนประเมินความสามารถสูงในหลายเกมช่วงหลังครับ แม้ผลงานของทีมจะกากก็ตาม เกมล่าสุดที่แพ้ แต่เขายังยิงได้ 1 ประตู ฤดูกาลนี้เล่นไป 29 เกมทำไป 5 ประตู 3 แอสซิสต์ ฝั่งของทีมเยือนครับแอสตันวิลล่าปัจจุบันอันดับที่ 3 ในตารางพรีเมียร์ลีก 21 นัด ชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิงได้ 33 เสีย 24 เก็บได้ 43 แต้ม วิลล่าเองก็ชักจะมีแกว่งๆเหมือนกันครับ โดยที่หลังจากแพ้อาร์เซนอลในลีกยับยับ 4-1 ครับ จากนั้นกลับมาได้อย่างไวครับ ชนะฟอเรสต์ 3-1 นึกว่าจะดึงโมเมนตัมกลับมาได้ยาวๆ เกมล่าสุดในเกมลีกครับสะดุดอีกแล้ว บุกเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 ครับ ชนะแค่ 1 จาก 3 เกมหลัง ฟอร์มเนี่ยออกได้ 3 หน้าเลยนะครับ เกมนี้ได้แวบไปเล่นในบอลถ้วย FA ครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นอีกหนทางในการการันตีไปเล่นบอลยุโรปถ้วยยูโรปาลีกแล้ว ถ้าชนะได้จะเป็นถ้วยรางวัลเมเจอร์แรกของพวกเขา หลังจากที่ครั้งสุดท้ายที่ทำได้คือในถ้วยลีกครับเมื่อปี 1996 หรือกว่า 30 ปีที่แล้ว ความพร้อมของทีมตามรายงาน ผู้เล่นที่ไปรับใช้ชาติครับแอฟริกันเนชั่นคัพอีแวนกุสแตงส่วนที่บาดเจ็บลงไม่ได้ลอสบัคเล่อามาดูโอนาน่าเปาตอเลสและไทรอนมิงส่วนที่ต้องเช็คฟิตผู้รักษาประตูเอมิลีโนมาติเนสผู้เล่นที่น่าจับตาโอลี่วัตกิน กองหน้าตัวความหวังของทีมครับที่ช่วงหลังคลำเป้าเจออีกครั้ง ก่อนเกมที่เสมอกับพาเลสวัตกินยิงติดกัน 3 เกมรวดครับยิงไปรวม 4 ประตูฤดูกาลนี้เล่นไป 28 เกมทำไป 7 ประตู 1 แอสซิสต์ยังเป็นตัวอันตรายที่สเปอร์จะต้องระวัง การเจอกันของคู่นี้ฤดูกาลนี้เกมเล็กแรกบ้านของสเปอร์พวกเขาแพ้ต่อวิลล่าคาบ้านไป1-2 และในบอลถ้วย FA ครับเมื่อฤดูกาลก่อนครับก็เป็นวิลล่าที่เตะสเปอร์ตกรอบชนะไป 2-1 ภาพรวมการเจอกัน 10 ครั้งสเปอร์ชนะไป 4 ครั้งวิลล่าชนะไป 6 ครั้งวิลล่าภาพรวมดีกว่าสกอร์สูงถึง 8 ครั้งสกอร์ต่ำ 2 ครั้ง ตะลาลาซับเปิดมาให้วันนี้ครับสูสีมากๆให้สเปอร์ครับต่อราคาเสมอจ่ายที่ 0.88 เล่นวิลล่าจ่ายที่ 0.95 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.5 จ่ายที่ 0.85 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ FA ครับรอบ 3 เกมบิ๊กแมตช์ครับสเปอร์เปิดบ้านเจอกับวิลล่าเกมนี้เฮียมองว่าสิงห์ผงาดมีภาษีดีกว่าครับน่าจะบุกมาชนะได้เพราะอย่างแรกโมเมนตัมเนี่ยสวนทางกันนะครับสเปอร์ชนะแค่เกมเดียวจาก 6 เกมหลังแพ้ถึง 3 เกมฟอร์มเนี่ยยังแกว่งไม่หยุดขณะที่วิลล่าเพิ่งสะดุดเล็กน้อยครับแต่ก่อนหน้านั้นพวกเขากวาดชัย 11 เกมติดกันทุกรายการภาพรวมวิลล่าเป็นทีมที่นิ่งกว่าเยอะ อย่างที่ 2 ครับเกมนี้เตะที่บ้านของสเปอร์ก็จริงครับแต่ดูไม่ได้เปรียบอะไร 10 เกมเหย้าหลังสุดสเปอร์ชนะได้แค่ 3 เกมครับและแพ้ถึง 4 โดนทีมใหญ่บุกมาแต้มต่อเนื่องการเล่นในบ้านไม่ได้การันตีความได้เปรียบของสเปอร์ซะแล้วนะครับส่วนวิลล่าเนี่ยแกร่งทั้งเกมเหย้าเกมเยือนพวกเขาชนะ 5 จาก 7 เกมเยือนหลังสุดครับแพ้แค่อาร์เซนอลแค่ทีมเดียวแถมฤดูกาลนี้ก็บุกชนะสเปอร์มาแล้วอีกต่างหากนะครับต่อเนื่องจากข้างบนอย่างที่ 3 ครับ Head to Head วิลล่าเนี่ยดูข่มกว่าวิลล่าชนะสเปอร์ 6 จาก 8 เกมหลังและชนะมา 3 เกมติดต่อกันรวมถึงวิลล่านี่แหละครับที่บอกไปตะกี้เขี่ยสเปอร์ตกรอบ FA ครับเมื่อฤดูกาลก่อนสิ่งนี้น่าจะส่งผลทางจิตวิทยาให้แก่ผู้เล่นส่วนในด้านของเทคนิคครับอูไนเอมิลี่ของวิลล่าชื่อนี้เชื่อใจได้อูไนคือโค้ชที่เล่นบอลน็อกเอาท์ได้เก่งมากๆครับสามารถวางแผนได้เป็นเกมต่อเกมฤดูกาลก่อนเนี่ยก็พาวิลล่าทะลุถึงรอบ 8 ทีมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วรู้จังหวะเร่งจังหวะผ่อนและปิดเกมเป็นครับส่วนโทมัสแฟรงก์กุนซือของสเปอร์ครับยังไม่มีประสบการณ์ระดับนี้เท่าไหร่ต่อมาเป็นเรื่องของตัวทีเด็ดตัดสินเกมครับซึ่งวิลล่ามีโอลิวัตกินที่ยิงใส่สเปอร์บ่อยทั้งยิงทั้งแอสซิสต์รวมแล้วมีส่วนร่วม 5 ประตูจากการเจอกับสเปอร์ฝั่งของสเปอร์ครับมองแล้วที่น่าจะพอวัดได้ก็มีแค่ริชาริสันแต่ก็มาหายๆครับและเป็นวิลล่าที่ดูดีกว่าตำแหน่งต่อตำแหน่งเทียบกันเฮียเลยขอสรุปดังนี้ครับสเปอร์เนี่ยดูจะมีชื่อชั้นเหลื่อมกว่าพวกเขาเป็นแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลก่อนแต่ฟอร์มและความนิ่งปัจจุบันครับยังไม่น่าไว้วางใจขณะที่วิลล่าเนี่ยมาแบบครบเครื่องทั้งฟอร์มทั้งสถิติและเทคนิคเกมนี้มองแล้วมีสิทธิ์เบียดชนะได้คู่นี้ระหว่างสเปอร์กับวิลล่าเลยชอบวิลล่าครับให้รองราคาเสมอหรือคุณผู้ฟังคิดว่าไก่จ๋าจะซ่าในถิ่นได้ก็ลองมาแชร์มุมมองคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ อีกหนึ่งคู่ครับคู่นี้ขอย้อนกลับไปคู่เวลาทุ่ม 15 นาทีซีดอีกหนึ่งคู่พรีเมียร์ลีกชนกันครับเอเวอร์ตันเจอซันเดอร์แลนด์ฝั่งของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับปัจจุบันอันดับที่ 12 ในตารางพรีเมียร์ลีก 21 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 8 ยิงได้ 23 เสีย 25 เก็บได้ 29 แต้มเอเวอร์ตันที่ฟอร์มช่วงหลังออกทะเลอีกครั้งครับหลังจาก 6 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 และไม่ชนะใน 2 เกมหลังเริ่มจากพวกเขาแพ้คาบ้านต่อเบรนท์ฟอร์ดไป 2-4 และเกมล่าสุดครับเสมอกับวูฟแฮมตันไป 1-1 ตอนนี้ในลีกร่วงมาอยู่อันดับที่ 12 จะไปต่อลุ้นพื้นที่บอลยุโรปก็ยากครับแต่ก็ดีเกินกว่าที่จะตกชั้นต้องสม่ำเสมอกว่านี้ในลีกดังนั้นในถ้วยนี้จึงสามารถเป็นถ้วยทางเลือกทางลัดให้กับเอเวอร์ตันไปลุ้นพื้นที่บอลยุโรปได้พวกเขาต้องการชัยชนะในเกมนี้เพื่อโอกาสในการไปต่อครับและเรียกความมั่นใจกลับคืนมาความพร้อมของทีมตามรายงานที่ลงไม่ได้มีเชมุสโคแมนเจอราร์ดเบรดเวตและมาตินโรผู้เล่นที่น่าจับตาเดวายแบ็กนิวปีกซ้ายครับตัวเพลย์เมเกอร์ริมเส้นฤดูกาลนี้ลงสนามไป 19 นัดทำไป 4 ประตู 6 แอสซิสต์ครับทำแอสซิสต์สูงที่สุดในทีมนอกจากช่วงนี้จะได้คะแนนความสามารถสูงแล้วในวันที่เกม open play ของเอเวอร์ตันตื้อๆลูกเตะมุมและฟรีคิกของแม็กนิวคืออาวุธอันตรายที่สุดของท็อฟฟี่สีน้ำเงินฝั่งของทีมเยือนแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับปัจจุบันอันดับที่ 10 ในตารางพรีเมียร์ลีก 21 นัดชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 5 ยิงได้ 21 เสีย 22 เก็บได้ 30 แต้มแมวดำหลังจากที่หนังเหนียวครับไม่ชนะไม่แพ้มานานเกมล่าสุดพังทลายซะแล้วครับเมื่อพวกเขาบุกแพ้เบรนท์ฟอร์ดเละเทะครับ 3-0 ปิดช่วงโปรแกรมโหดข้ามปีไปแบบจืดๆครับด้วยการไม่มีชัยชนะเลยผลงาน 5 เกมหลังเสมอ 4 แพ้ 1 อันดับร่วงมาอยู่อันดับที่ 10 ตามหลังพื้นที่บอลยุโรป 3 แต้มเช่นเดียวกับเอเวอร์ตันครับพวกเขาอาจจะต้องเน้นพิจารณาทางเลือกทางลัดไปบอลยุโรปอีกทางอย่างถ้วย FA ครับรายการนี้ซึ่งก็ไม่แย่เลยนะครับสำหรับทีมน้องใหม่อย่างซันเดอร์แลนด์ได้แชมป์ถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกในฐานะทีมไร้พ่ายและได้ไปลุยบอลยุโรปด้วยเกมนี้สนุกแน่นอนความพร้อมของทีมครับตามรายงานวันนี้ที่ลงสนามไม่ได้ไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นมีฮาบิบเดียล่าอาเธอร์มาซัวกูโนอาซาดิกี้เชมดินทาวบี้และเบอร์ทรานเตาเล่ที่บาดเจ็บลงไม่ได้อาจิโบล่าโจชัวอาลิเซ่ส่วนที่ต้องเช็คฟิตวิลสันอิซิดอร์ผู้เล่นที่น่าจับตาครับคริสริกกองกลาง wonderkid ของทีมครับก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักเต็มตัวในวัย 18 ปีลงสนาม 20 เกมทำไป 3 ประตู 4 แอสซิสต์จุดเด่นก็คือพลังงานล้นเหลือในขณะที่รุ่นพี่ในทีมครับเริ่มกรอบกันหมดเพราะโปรแกรมโหดเจ้าหนูคริสลิกคือคนที่วิ่งไล่บี้แดนกลางคู่แข่งแบบกัดไม่ปล่อยเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เกมรับของซันเดอร์แลนด์แน่นปึกการเจอกันของคู่นี้เจอกันในเกมลีกเล็กแรกบ้านของซันเดอร์แลนด์เสมอกัน 1-1 ภาพรวมการเจอกัน 10 ครั้งเอเวอร์ตันชนะไป 5 ครั้งซันเดอร์แลนด์ชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งเอเวอร์ตันดีกว่านิดหน่อยสกอร์สูง 4 ครั้งสกอร์ต่ำ 6 ครั้งตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้เป็นเจ้าบ้านเอเวอร์ตันต่อปปเสมอครบครึ่งจ่ายที่ 0.87 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.25 จ่ายที่ 0.97 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ เกมนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่ารูปเกมอึดอัดน่าเบื่อแน่อย่างไรก็ตามเฮียมองว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินมีสิทธิ์เบียดเฮในบ้านได้ครับอย่างแรกเลยสถิติข่มเอาสถิติมาข่มก่อนนะครับเรียกความมั่นใจ4 ครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเอเวอร์ตันไม่แพ้ซันเดอร์แลนด์ครับและชนะไปถึง3สถิตินี้น่าจะส่งผลทางจิตวิทยาให้กับลูกทีมเอเวอร์ตันต่อมาครับมาดูฟอร์มเกมรุกของทั้งสองฝั่งเนี่ยฝืดแต่ทีมเยือนหนักกว่าครับเพราะว่าซันเดอร์แลนด์ยิงได้แค่2ประตูจาก6เกมเยือนหลังสุดหลายเกมเนี่ยแทบไม่มีโอกาสจบสกอร์เลยด้วยซ้ำขณะที่เอเวอร์ตันเองก็ยิงไม่เยอะนะครับแต่ในบ้านยังพอมีจังหวะให้ลุ้นมากกว่าอย่างต่อมาสถิติเกมเยือนของแมวดำครับคือยาขมเลยแมวดำซันเดอร์แลนด์ไม่ชนะนอกบ้านมา6เกมติดครับแพ้3และยิงไม่ได้ถึง4นัดและเกมนี้พวกเขามาเยือนหนึ่งในสนามที่เอาชัยชนะยากที่สุดสนามหนึ่งในลีกครับแต่ละทีมที่บุกมาชนะเอเวอร์ตันได้ในฤดูกาลนี้ก็มีแต่พวก big name ครับครึ่งบนของตารางทั้งนั้นเจอกับทีมระดับใกล้เคียงกันเอเวอร์ตันมักเอาชนะได้ด้วยความเขี้ยวและวินัยเฮียว่าเกมนี้ครับไม่ซัดกันถล่มโลกแน่เป็นบอลถ้วยที่เน้นความรัดกุมแต่ซันเดอร์แลนด์ครับเล่นนอกบ้านเกมรุกฝืดเกินไปขณะที่เอเวอร์ตันเกมนี้ได้เล่นในบ้านมีสถิติและความเขี้ยวที่มากกว่าเฮียว่าเอเวอร์ตันเฉือนชนะได้คู่นี้ระหว่างเอเวอร์ตันกับซันเดอร์แลนด์ชอบเอเวอร์ตันให้ต่อไปปอปอเสมอครบครึ่ง ส่วนคู่นี้ครับรับประกันความมันความเดือดพรีเมียร์ลีกชนกันอีกหนึ่งคู่เตะกันเวลา4 ทุ่มนิวคาสเซิลเจอกับบอร์นมัธฝั่งของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลปัจจุบันอันดับที่6 21 นัดชนะ9เสมอ5แพ้7ยิงได้32เสีย27เก็บได้32แต้มเจ้าสาลิกาดงครับกลับมามีช่วงเวลาที่ดีอีกครั้งหลังจากที่3เกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดเริ่มจากบุกชนะเบอร์ลี่ 1-3 เปิดบ้านอัดพาเลท 2-0 และเกมล่าสุดครับสุดมันเปิดบ้านชนะลีดส์ไป4-3 อันดับในลีกตอนนี้พุ่งมาอยู่อันดับที่6ครับแต้มตามหลังอันดับที่4พื้นที่แชมเปี้ยนลีก3แต้มยังมีหวังส่วนในถ้วยนี้ครับแน่นอนว่านิวคาสเซิลก็หวังแน่เพราะหากชนะได้นอกจากจะเป็นการการันตีไปเล่นฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกแล้วยังจะเป็นการชนะมีถ้วย2ฤดูกาลติดครับหลังจากฤดูกาลก่อนพวกเขาคว้าถ้วยคาราบาวลีกคัพมาได้ถือเป็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของสโมสร ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีแดนเบิร์นแอนโทนีเอลังกาเอมิลคลับและวิลเลียมโอซูล่าส่วนที่ต้องเช็คฟิตจาคอบเมอร์ฟี่ผู้เล่นที่น่าจับตาแอนโทนีกอร์ดอนตัวรุกฝั่งซ้ายครับฤดูกาลนี้เล่นไป19เกมทำไป8ประตู9แอสซิสต์สูงสุดในทีมครับกอร์ดอนเป็นจอมขยันเขาเป็นปีกที่วิ่งไม่มีหมดครับทั้งรุกและรับช่วยไล่บอลแดนบนจนกองหลังคู่แข่งออกบอลพลาดบ่อยมากและสร้างโอกาสกลับมาให้ทีมได้ ส่วนทีมเยือนเดอะเชอรี่บอร์นมัธปัจจุบันอันดับที่15ในตารางลีก21นัดชนะ6เสมอ8แพ้7ยิงได้34เสีย40เก็บได้26แต้มเชอรี่บอร์นมัธครับในที่สุดพวกเขาก็หยุดสถิติเลวร้ายได้สักทีหลังจากที่ไม่ชนะติดต่อกันมา11เกมโดยเกมล่าสุดเกมลีกช่วงโปรแกรมโหดข้ามปีพวกเขาเอาชนะสเปอร์ได้ 3-2 ในตารางรวมครับแม้อันดับจะไม่ดีแต่สถานการณ์ไม่น่าห่วงมากนักเพราะว่าตอนนี้แต้มมากกว่าโซนแดงถึง12แต้มเรื่องของการตกชั้นไม่น่ากังวลครับตอนนี้ต้องมุ่งหน้ากลับมาทำคะแนนเพื่อไปลุ้นพื้นที่บอลยุโรปนั่นแปลว่าในทางเดียวกันครับในบอลถ้วยแพ้ตกรอบแบบ FA ครับนี้บอร์นมัธจะเน้นและเอาจริงเช่นกันครับเพราะอย่างที่บอกไป ว่าเป็นอีกทางที่สามารถไปเล่นบอลยุโรปได้ด้วย ได้ทั้งถ้วยแล้วก็สิทธิ์ไปเล่นบอลยุโรป ดังนั้นบอร์นมัธยังเน้นแน่ๆ ความพร้อมของทีมครับ ตามรายงานวันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ พวกเขาไม่มีเวลโก้ มิโลซาเจวิช จัสติน ไคเวิร์ต เบนแกนนอนโดก เวล เดนิส ไลอันคริสตี้ มาทาย ไอคิโบนี และเทเลอร์ อดัม ผู้เล่นที่น่าจับตา เอเลีย จูเนียร์ ครูปี้ กองหน้านะครับ เล่นหน้าต่ำได้ด้วย เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงวัย 19 ปี ฤดูกาลนี้เล่นไป 16 นัด ทำไป 6 ประตูครับ เป็นรองดาวซัลโวของทีมต่อจากเซเมนโย จุดเด่นคือความเร็วความคมครับ เด็กคนนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นนิวเอ็มบัปเป้ในวงการฟุตบอลฝรั่งเศส ย้ายมาจากลอริยงครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีความเร็วจัดจ้านและจบสกอร์ได้เฉียบขาดเกินวัย เด็กมันมีของครับต้องให้ลงบ่อยๆ การเจอกันของคู่นี้เจอกันในเกมลีกเล็กแรกฤดูกาลนี้ครับที่บ้านของบอร์นมัธเสมอกัน 0-0 ภาพรวมการเจอกัน 10 ครั้งนิวคาสเซิลชนะไป 3 ครั้ง บอร์นมัธชนะไป 2 ครั้ง เสมอกัน 5 ครั้ง นิวคาสเซิลเนี่ยดีกว่านิดๆ สกอร์สูง 4 ครั้ง สกอร์ต่ำ 6 ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้นิวคาสเซิลต่อครึ่งครบลูกจ่ายที่ 0.94 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.75 จ่ายที่ 0.82 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ 2 ทีมที่เกมล่าสุดครับเก็บชัยชนะได้ทั้งคู่ และหลายเกมที่ผ่านมาต่าง 2 ประตูกันยับๆครับ เจอกันถูกที่ถูกเวลา นั่นทำให้เกมนี้คาดว่าจะเป็นเกมเปิดเดือดแน่นอน ไปที่เจ้าถิ่นนิวคาสเซิลก่อนนะครับ เกมรุกเจ้าบ้านนิวคาสเซิลกำลังมั่นใจสุดๆ นิวคาสเซิลชนะในลีกมา 3 เกมติดครับ ยิงไปถึง 9 ประตู เกมล่าสุดอัดกับลีดสุดมันครับ กดลีดไป 4-3 ทรงเกมเนี่ยเปิดกล้าแลกและเล่นเพื่อความมันครับ โดยเฉพาะการเล่นในบ้าน สถิติในบ้านคือจุดขายของสาริกาดง 12 เกมเหย้าหลังสุดทุกรายการครับไม่แพ้ใคร และยิงเฉลี่ยเกือบ 2 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธครับคือทีมที่วิ่งควายจอมล่าท้าแลก 6 เกมหลังของบอร์นมัธครับพบว่ามีประตูเกิดขึ้นจากทั้ง2ฝั่ง และแม้ว่าผลการแข่งขันจะแย่ แต่พวกเขาก็ยิงไปได้ถึง 13 ประตูจาก 6 เกมนั้น เกมเยือน 8 เกมหลังของบอร์นมัธครับทุกนั้นเนี่ยจบด้วยสกอร์รวมมากกว่า 2.5 ประตู แถมเสียไปถึง 25 ประตูจากเกมเยือนนะครับ เกมรับเนี่ยรั่วแต่เกมรุกมีของพร้อมบวกแลกหมัด แล้วสถิติการเจอกันการันตีความมันครับ 2 เกมหลังที่เจอกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คสกอร์ทะลุ 3.5 ประตูทุกนัด คู่นี้เจอกันทีไรไม่ค่อยเงียบครับ ตัวรุกทั้งสองฝั่งต่างกำลังเข้าฟอร์ม ฝั่งนิวคาสเซิลมีวุฒมาเดอร์ฟอร์มแรงครับ ฝั่งบอร์นมัธก็มีเอวานิลสันที่ยิงได้อย่างต่อเนื่อง คู่นี้ไม่ใช่เกมรัดกุมอย่างแน่นอนครับ ถ้ามีประตูเนี่ยเกมเปิดแน่ๆ เกมนี้มองแล้วน่าจะมีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่ง และมีอีกลูกแน่นอน คู่นี้ระหว่างนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธชอบสกอร์สูง 2.75 คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายที่เอามาฝากกันครับ เตะกันเวลาตี 3 ชาร์ตันแอตเลติกเจอกับเชลซี ฝั่งของเจ้าบ้านชาร์ตันจากลีกรองเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ ปัจจุบันอันดับที่ 19 25 นัด ชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 10 ยิงได้ 25 เสีย 32 เก็บได้ 29 แต้ม ดาบไขว้ชาตันครับจากลีกรอง เอาตรงๆเนี่ยเรียกว่าซวยนะครับ เพราะว่านอกจากตัวเองจะฟอร์มไม่ค่อยดีแล้ว ไม่ชนะในเกมลีก 4 เกมหลังสุด แพ้แพ้เสมอเสมอ ในถ้วยนี้ดันจับฉลากมาเจอของแข็งจากพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซี ที่กำลังหงุดหงิดจากฟอร์มตัวเอง หาที่ระบายอยู่เช่นกัน โดยเกมล่าสุดของชาตัน พวกเขาบุกเสมอกับแบล็กเบิร์น 2-2 สถานการณ์ในลีกรองตอนนี้ครับไม่ค่อยดี อยู่อันดับที่ 19 มีแต้มมากกว่าโซนแดง 5 แต้ม ยังไม่วิกฤตแต่ก็ไม่ปลอดภัย นั่นทำให้มองว่าพวกเขาน่าจะเน้นกับการทำอันดับในลีกมากกว่าถ้วยนี้ครับ ที่สุดท้ายแล้วก็ยากมากๆที่พวกเขาจะไปถึงแชมป์ อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ก็คงมาเต็มที่แน่บอลอาชีพขนาดนี้นะครับ แต่คงเต็มที่ประมาณหนึ่งเท่านั้น ไม่น่าจะถึงขั้นแลกเป็นแลกตาย ความพร้อมของทีมตามรายงาน ผู้เล่นที่บาดเจ็บมีลิสเบิร์ก โอเนล เอร์นันเดส เคเน่ แลมซี่ เอ็ดเวิร์ด และกอดเดน ผู้เล่นที่น่าจับตา ซอนนี่ แครีกองกลางตัวรุกครับ ฤดูกาลนี้เล่นไป 25 นัด ลงสนามค่อนข้างต่อเนื่องครับทำไป 5 ประตู เป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมตอนนี้ทั้งที่เป็นกองกลางนะครับ มีส่วนร่วมกับการสร้างสรรค์เกมรุกสูง เป็นจอมยิงไกลและกองกลางที่ครองบอลเหนียว ออกบอลฉลาด ช่วยประคองรุ่นน้องได้ดีครับ ในสถานการณ์ที่กดดัน ฝั่งของทีมเยือนครับ จากพรีเมียร์ลีกส่งเข้าประกวดเชลซี ซึ่งปัจจุบันอันดับที่ 8 ในตารางพรีเมียร์ลีก 21 นัด ชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 6 ยิงได้ 34 เสีย 24 เก็บได้ 31 แต้ม ในบรรดาทีมครึ่งบนของตารางครับ เชลซีมีผลงานน่าผิดหวังที่สุดเลยในช่วงโปรแกรมโหดข้ามปีครับ โดยไม่สามารถชนะได้เลยใน 4 เกมนั้น แพ้เสมอเสมอ แพ้ เกมล่าสุดสุดชอกช้ำครับ แพ้ในศึกเวสต์ลอนดอนดาร์บี้บุกแพ้ฟูแล่ม 2-1 ทำให้อันดับในลีกตอนนี้ครับร่วงมาถึงอันดับที่ 8 ห่างจากอันดับที่ 4 พื้นที่แชมเปี้ยนลีกอยู่ 4 แต้ม แม้จะยังหวังได้ครับ แต่ดูจากฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าน่าหนักใจ ความกดดันเริ่มถาโถมทั้งในลีก แล้วเดี๋ยวปลายเดือนครับแชมเปี้ยนลีกก็จะกลับมาเตะอีก ดังนั้นในถ้วย FA ครับนี้เชลซีอาจจะต้องให้ความสำคัญบ้างแล้วนะครับ เพราะอย่างน้อยถ้าชนะได้แชมป์ฤดูกาลนี้ก็ไม่จบมือเปล่า แล้วยังเป็นการการันตีตั๋วไปเตะยูโรปาลีกอีก แล้วนอกเหนือจากที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ พวกเขาจะจัดเต็มเพื่อเก็บชัยชนะ เรียกความมั่นใจคืนมาอีกครั้ง ความพร้อมของทีมตามรายงาน วันนี้ผู้เล่นที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีลีวายโควิล ดาริโอ เอสโซโก โรเมโอ ลาเวีย ส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีมาร์ค คูคูเรยา เวสลีย์ โฟฟาน่า และโรเบิร์ต ซานเชส ผู้เล่นที่น่าจับตา เอสเตวัล ปีกขวาตัวรุกริมเส้นครับ เจ้าหนูวัย 18 ปี ที่ย้ายมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีบทบาทสำคัญในทีมเลยนะครับ ลงสนามไป 18 นัด ทำไป 5 ประตู แอสซิสต์ถึง 7 ครั้ง จุดเด่นคือความจี๊ดเลี้ยงบอลติดเท้า แนวรับซิตี้ในนัดล่าสุดก็โดนเขาปั่นหัวจนเสียทรงครับ แล้วยังเรียกฟาวล์ได้เก่งครับทำให้เรียกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษได้บ่อยมาก การเจอกันของคู่นี้ครับ ครั้งล่าสุดที่เจอกันโน่นเลยครับ สมัยที่ชาตันเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2006-2007 ซึ่งเกมแรกเชลซีชนะ 2-1 เกมที่ 2 ชาตันแพ้เชลซี 0-1 ตอนนั้นแพ้ไปกลับเลยครับ ภาพรวมการเจอกัน 10 ครั้ง ชาตันชนะ 1 ครั้ง เชลซีชนะ 7 ครั้งข่มบานครับ เสมอกัน 2 ครั้ง สกอร์สูง 4 ครั้ง สกอร์ต่ำ 6 ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ครับเป็นเชลซีบุกมาต่อชาตันลูกควบลูกครึ่งจ่ายที่ 0.95 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกจ่ายที่ 0.97 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลัง รวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ เกมคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามตรงๆเนี่ยชื่อชั้นเชลซีเหนือกว่าแน่นอน แต่ถ้ามองลึกกว่านั้นเนี่ยเชลซีตอนนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครับกำลังวุ่นวายเลียมโรซิเนียครับคุมทีมเกมแรก เวลาซ้อมแทบจะไม่มีครับระบบยังไม่ลงตัวแน่นอน เกมเยือนบอลถ้วยแบบนี้ครับต่อให้เป็นทีมใหญ่ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ซึ่งสิ่งนี้ครับสะท้อนจากราคาตลาดที่มันมองแล้วเนี่ยถูกเกินไปสำหรับทีมที่เหนือกว่าขนาดนั้นอย่างเชลซีครับถ้าเชลซีดีกว่าแบบกินขาดจริงเนี่ยราคามันควรจะแรงกว่านี้ครับแต่ถ้าดูราคาในวันนี้ครับบอกชัดเจนครับตลาดยังไม่มั่นใจเชลซีเต็มร้อยฝั่งของชาตันเองแม้อันดับจะไม่ดีนักและเล่นในลีกรองครับแต่การได้เล่นในบ้านพวกเขาไม่ใช่หมูให้เชือดง่ายๆเกมในบ้าน9เกมติดต่อกันครับชาตันยิงประตูได้ทุกนัดต่อให้ผลงานแย่แค่ไหนครับแต่ในบ้านเดอะวัลเล่พวกเขายังพอมีของวัดวาได้และมีเสียงเชียร์หนุนหลังเชลซีในยุคเปลี่ยนถ่ายเนี่ยต้องการชัยชนะชัวร์ๆเอาไว้ก่อนครับในเกมเปิดตัวกุนซือใหม่อาจจะเน้นความรัดกุมไม่เปิดหน้าแรกซึ่งแนวรับชุดนี้ของเชลซียังไม่น่าไว้ใจมากนักเกมนี้ได้เจอกับทีมต่ำดิวิชั่นกว่าระหว่างการเรียกความมั่นใจในเกมรับด้วยการเก็บคลีนชีทกับการเปิดหน้ารุกซึ่งเชลซีมีดีอยู่แล้วเฮียว่าเชลซีน่าจะเน้นอย่างแรกมากกว่านะครับปั้นแนวรับให้ดีขึ้นให้มีความมั่นใจมากกว่าเดิมเมื่อบวกกับสถิติชาตันครับเป็นทีมที่ XG ต่ำสร้างโอกาสได้ไม่ค่อยเยอะเกมมีแนวโน้มจะอึดอัดครับสกอร์ไม่น่าขาดอย่าลืมว่าชาตันไม่มีอะไรจะเสียนะครับผิดกับเชลซีครับที่แบกชื่อชั้นศักดิ์ศรีทีมจากพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดเฮียมองว่าเกมคู่นี้อาจจะไม่สนุกอย่างที่คิดครับโดยเป็นเชลซีเล่นเน้นผลเฉือนชนะได้แต่ไม่น่าจะขาดราคาตลาดก็แปลกๆนะครับรองชาตันไปดีกว่าคู่นี้ระหว่างเชลซีกับชาตันชอบชาตันให้รองไปลูกควบลูกครึ่ง สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบเฮียให้ตามนี้ครับบอล FA ครับล้วนๆครับ4คู่คู่แรกคู่เอกของเราครับสเปอร์กับแอสตันวิลล่าชอบแอสตันวิลล่าให้รองไปราคาเสมอเอเวอร์ตันกับซันเดอร์แลนด์ชอบเอเวอร์ตันให้ต่อไปปปเสมอครบครึ่งนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธชอบสกอร์สูง 2.75 และคู่สุดท้ายเชลซีกับชาตันชอบบอลรองครับชอบชาตันให้รองไปลูกควบลูกครึ่ง1ตัวเต็ง3ตัวชอบชอบสุดในคืนนี้ชอบวิลล่าให้รองรักเสมอส่วนสเต็ป3ต่อเอเวอร์ตันสูงคู่ของนิวคาสเซิลแล้วก็รองชาตันทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และมุมมองของเกมในคืนนี้แล้วอีกครั้งถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเพิ่มการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยอยากให้วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมพิมพ์ถามมาเลยครับเดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบให้มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกและก็โชคดีตื่นมารับทรัพย์เฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ